สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ 10 อันดับเกมมือถือ พร้อมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในแต่ละเกมนะครับ มีเกมไหนที่ขยับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเกมไหนที่ขยับลงมาบ้าง แล้วก็ในส่วนของราคาเงินของแต่ละเกม มีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะมารู้กันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทั้ง 10 เกมมือถือเล่นหาเงินมีเกมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับอันดับที่ 10 นะครับ ก็คือเกม EOS Race นะครับ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมานะครับ เกมนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 10 นะครับ เดือนนี้นะครับก็อยู่ในอันดับที่ 10 เช่นกัน ซึ่งไม่มีการขยับขึ้นหรือว่าขยับลงนะครับสำหรับราคาการซื้อขายของเกมนี้นะครับ เป็นการซื้อขายด้วยเพชร ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ราคาเพชรอยู่ที่ 2.5 ถึง 3.5 เพชรต่อ 1 บาท แต่ว่าในเดือนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3.5 เพชรต่อ 1 บาทนั่นเอง ถ้าใครสนใจก็สามารถเล่นได้นะครับกับเกม EOS Race ครับ อันดับที่ 9 นะครับก็คือเกม Luna M นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอยู่ในอันดับที่ 9 นะครับ เดือนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 9 เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการขยับขึ้นหรือว่าลงสำหรับการซื้อขายของเกมนี้นะครับ เป็นการซื้อขายกันด้วยเพชร ซึ่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ราคาซื้อขายอยู่ที่ 3.2 เพชรต่อ 1 บาทนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้นะครับมีการขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ราคา 3.3 เพชรต่อ 1 บาทนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่เปิดมายาวนาน ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้ได้กับเกม Luna M ครับ สำหรับอันดับที่ 8 นะครับก็คือเกม Rohan M นั่นเองนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เปิดตัวมาได้สักพักระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งก็ประมาณ 1-2 ปีนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีความแตกต่างนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่มีชุด costume ที่สวมใส่แล้วเปลี่ยนเพศนะครับไปตามชุด costume ที่สวมใส่นั่นเองซึ่งเกมนี้นะครับ มีการซื้อขายกันด้วยบี้นะครับหรือว่าเพชรแดงนั่นเองซึ่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับราคาอยู่ที่ 5.5 ถึง 6 บี้ต่อ 1 บาทนะครับสำหรับเดือนนี้ก็มีการขยับมาอยู่ที่ 5.0 นะครับถึง 6.5 ต่อ 1 บาทซึ่งเกมนี้นะครับชุด costume สามารถผสมนะครับสวมใส่แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้ตามชุด costume ตามที่เราต้องการเลยนะครับซึ่งเป็นเกมแรกๆที่มีรูปแบบการใช้ชุด costume แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจเกม Rohan M นะครับอยากลองชุด costume แบบเปลี่ยนเพศนะครับการ PVP แบบตามแผนที่ต่างๆก็มาลองกับเกม Rohan M ได้เลยนะครับ สำหรับอันดับที่ 7 นะครับก็คือเกม Kingdom the Blood นะครับเกมนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับอันดับอยู่ที่ 7 นะครับซึ่งเดือนนี้ก็ยังอยู่ที่ 7 เหมือนเดิมนะครับไม่มีการขยับสำหรับการซื้อขายของเกมนี้นะครับซื้อขายกันด้วยเพชรนะครับซึ่งเดือนตุลาคมที่ผ่านมาราคาเพชรอยู่ที่ 2.9 ถึง 3 เพชรต่อ 1 บาทเดือนนี้มีการขยับนะครับอยู่ที่ 2.7 ถึง 3.1 เพชรต่อ 1 บาทนั่นเองซึ่งเกมนี้มีสไตล์การเปลี่ยนชุด costume คล้ายๆกับเกม Rohan M นะครับแต่ว่าอาจจะมีระยะเวลาที่จำกัดนะครับแต่ก็เป็นเกมน้องใหม่นะครับที่เปิดตัวมาได้ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นเองใครที่สนใจกับเกมนะครับ Kingdom the Blood นะครับเป็นเกมที่มาใหม่ก็สามารถลองเล่นกับเกมนี้ได้นะครับ อันดับที่ 6 นะครับก็คือเกม V4 นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับอันดับอยู่ที่ 4 นะครับแต่ว่าในเดือนนี้มีการขยับลงมานะครับอยู่ที่อันดับที่ 6 นะครับซึ่งเกมนี้นะครับมีราคาการซื้อขายนะครับราคาการซื้อขายซื้อขายกันด้วยเพชรนะครับซึ่งราคาซื้อขายของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ 5.5 เพชรต่อ 1 บาทนะครับแต่ว่าเดือนนี้มีการขยับขึ้นนะครับเป็น 6.6 เพชรต่อ 1 บาทนะครับอาจด้วยที่ว่าเกมนะครับเป็นเกมที่มีคุณภาพสูงทำให้หลายคนเล่นไม่ได้นะครับผู้เล่นก็เลยมีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับกราฟิกของเกมนี้ถือว่าสูงมากๆก็เลยทำให้การซื้อขายของเกมนี้ในเดือนนี้นะครับลดลงสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังมีผู้เล่นที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ใครที่โทรศัพท์นะครับสามารถรองรับเกมนี้ได้แล้วก็อยากเล่นเกมที่มีกราฟิกที่สูงนะครับคุณภาพของเกมที่ดีก็สามารถลองเล่นกับเกม V4 นี้ได้เลยครับ สำหรับอันดับที่ 5 นะครับก็คือเกมโทรัมออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เกมนี้อยู่ในอันดับที่ 3 นะครับ แต่ว่าเดือนนี้นะครับ ขยับลงมาอยู่ที่อันดับที่ 5 นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ซื้อขายกันด้วยเงินในเกมนะครับ หรือว่าจะขายไอเทมก็ได้ เพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับ ก็คือมีฟังก์ชันในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ราคาเงิน 1M นะครับเท่ากับ 7 บาท แต่ว่าเดือนนี้มีการขยับลงนะครับ ราคาเงินของเดือนนี้อยู่ที่ 1M เท่ากับ 6 บาทนะครับ ก็เป็นเกม RPG ที่เปิดมายาวนานนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ไม่มีระบบออโต้ใครที่อยากได้กลิ่นอายของเกม RPG ก็มาลองเล่นกับเกมโทรัมออนไลน์ได้เลยครับ สำหรับอันดับที่ 4 นะครับก็คือเกมอสุราออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เกมนี้อยู่ในอันดับที่ 6 นะครับ แต่ว่าในเดือนนี้นะครับมีการขยับขึ้นมานะครับอยู่ที่อันดับที่ 4 เพราะว่านะครับสำหรับในเดือนนี้การซื้อขายของเกมอสุราถือว่าดีมากๆ ทั้งในส่วนของการซื้อขายเงินนะครับ แล้วก็การซื้อขายไอเทม เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เปิดมายาวนาน แล้วก็มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับ ก็คือมีฟังก์ชันแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนั่นเอง ไม่ต้องผ่านตลาดกลางให้ยุ่งยากนะครับ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ราคาการซื้อขายนะครับ 1M อยู่ที่ 0.6 ถึง 0.7 บาทนะครับ แต่ว่าเดือนนี้นะครับ ราคาเงิน M นะครับ 1M อยู่ที่ 0.53 บาทนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าราคาเงินจะต่ำแต่ว่าเกมนี้บอกเลยว่าไอเทมราคาดีมากๆครับ อันดับที่ 3 นะครับเกม Maple Story M นะครับ เกมนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ อยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ เดือนนี้ก็มีการขยับขึ้นมานะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็มีการซื้อขายที่หลากหลายและก็มากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมานะครับ เกมนี้นะครับมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 1M ต่อ 0.7 บาท ซึ่งเกมนี้มีการซื้อขายกันด้วยเงินในเกมนะครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับมีการขยับเงินนะครับขึ้นมานะครับ อยู่ที่ราคา 1M ต่อ 0.5 ถึง 0.55 บาทนั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะครับ เป็นเกมที่ต่อสู้นะครับแบบ 2D นะครับ ก็สามารถเล่นได้เพราะว่าเป็นเกมที่ถือว่าน่ารักนะครับ เหมาะกับทุกวัยนะครับ ผู้หญิงก็สามารถเล่นได้ ใครชื่นชอบเกมแนวแบบนี้ก็สามารถเล่นได้บอกเลยว่าการซื้อขายของเกมนี้ถือว่าดีมากๆครับ อันดับที่2ครับเกม Cabal Mobile นั่นเองครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีผู้เล่นที่เล่นเยอะอยู่แบบอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับเกมนี้นะครับในเดือนที่ผ่านมาก็อยู่ที่อันดับที่2นะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่อันดับที่2เหมือนเดิมสำหรับการซื้อขายของเกมนี้นะครับถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะครับสำหรับการซื้อขายของเกมนี้นะครับจะซื้อขายกันด้วยเงินในเกมนะครับหรือว่าไอเทมก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับซึ่ง 1M ของเกมนี้นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ราคา 0.8 ถึง 0.9 บาทนะครับแต่ว่าในเดือนนี้นะครับมีการขยับมานิดนึงนะครับอยู่ที่ 1M ต่อ 0.88 ถึง 0.9 บาทนั่นเองใครที่ชื่นชอบเกมที่มีผู้เล่นเยอะนะครับแล้วก็ถือว่าระบบของเกมดีมากๆก็สามารถมาลองเล่นกับเกม Cabal Mobile ได้เลยครับ ครับสำหรับอันดับที่1นะครับก็คือเกม MIR4 นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้มีผู้เล่นที่เล่นกันอยู่เยอะมากๆนะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับเกมนี้อยู่ที่อันดับที่1นะครับสำหรับเดือนนี้ก็ยังครองอันดับที่1เหมือนเดิมนะครับเกมนี้นะครับมีความแตกต่างจากเกมอื่นๆนะครับที่ผ่านมานะเพราะว่าเกมนี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปขายไอเทมหรือว่าเงินให้กับใครนะครับคือเราสามารถเก็บไอเทมนะครับในเกมนะครับแล้วไปแลกเป็นเหรียญนะครับแล้วนำเหรียญไปแลกเป็นเงินได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อขายกับใครให้ยุ่งยากแต่ว่ากระบวนการแลกเปลี่ยนนะครับมันจะซับซ้อนสักหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดใครนะครับอยากจะเล่นเกมนี้พยายามเก็บเลเวลให้ได้40นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลเวล40เราจะสามารถนำไอเทมนะครับไปแลกเป็นเหรียญได้แต่ว่าต้องเลเวล40ก่อนนะครับถ้าได้แล้วยังไงค่อยสอบถามวิธีการแลกเปลี่ยนอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้นะครับซึ่งราคานะครับลืมบอกราคานะครับราคาการซื้อขายนะครับของเกมนี้เรียกว่า WEMIX นะครับสามารถขายก็ได้นะครับถ้าเกิดใครไม่อยากเอาไปแลกเปลี่ยนผ่านแอปนะครับซึ่ง1 WEMIX ในเดือนที่ผ่านมานะครับตุลาคมนะครับ1 WEMIX อยู่ที่41 บาทนะครับแต่ว่าในเดือนนี้นะครับ1 WEMIX อยู่ที่ราคา170 บาทถึง178 บาทถือว่าราคาสูงมากๆนะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองดูได้นะครับเป็นเกมน้องใหม่ที่เปิดตัวไม่นานเลยนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ10 อันดับเกมมือถือเล่นหาเงินในเดือนนี้พร้อมกับอัปเดตราคาเงินส่วนวิธีการซื้อขายของแต่ละเกมนะครับผมจะทำแยกเป็นคลิปเป็นเกมเกมให้แต่ละเกมนะครับจะได้ไม่งงนะครับเพื่อนๆก็ค่อยติดตามในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ